โอ้ย อย่าไปหาถั่วไทรอยนะ
อาบาเลเฮอร์ดี
อย่างอ่ะ
อาบาเลเฮอร์ดี
แม่นนี่
อีหลีอาบาเลเฮอร์ดีปุ๊บ น้ำหนักขึ้น
คืน
ห่อห่อห่อขึ้นมา
เออใบว่ามันก็ขึ้นทั้งด่างทั้งคน
อาบาละเฮอ
อันนี้เรื่องจริง
มันอย่างน้อพี่น้องพี่น้อง
อย่างเนาะบานี้
เอาไปก็เฮ้ย
อันนี้ไม่ได้อาบาละเฮอแล้วเดี๋ยวนาบวมไม่ได้ซีโบท็อก
ไม่ได้อาบาลาด้วยกันได้นี่
ไม่อย่างน้ออาบาละเฮออ่ะ
เอาแสดงว่าเขาบาอาบอาบาแล้วเฮอดูว่ามู่บอกสนะ
เอาอันนี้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 อาบูดาบีนี่
อาบูดาบีเดี๋ยวเขาอาบูดาบี
พ่อแม่เราบาลาอาบูดาบี
อันนี้เรื่องจริงนะแม่นะ
แม่แม่
มันเป็นทฤษฎีบท
มันมัน
ไปมีความสุขไปมีความสุขกับลูกน้องไปผู้นี้กับผู้นี้ผู้นี้กับกล่องนึงเด็กกับกล่องนึง
ส่วนส่วนแม่ก็แม่ไปกับลองถ้าเราเก๋ดี
โอ้ยไปเห็นคลิปอันนั้นไป คลิปสมาชิกเข้านี่แหละ
สติสติ
ถ่ายลง
โอ้เป็นยังหรอกแม่
แหนมคือแหนมเรื่องที่ยุ่งหลังเก่าใหญ่
ยูยูทูบเบอร์ไม่ได้ร่วมโตกันเนอะ
จะเอามากินแล้วมัน
ยังขาดอีกหลายช่อง
อ่อย
แหนมเรื่อง
แม่เบิ่งดูล่ะโบทองมันมีทั้งหนาหนาและใหญ่กว่านะ
เกี่ยงมินลิน
โอ้ยลาเพชร
โอ้ยมันจะเขาทุกกว่างเถอะเนาะนี่เนาะ
เอารถ
นาหลายเนี่ย
จะบากันถอนี่กัน
อันนี้ก็
ดูที่สู้ให้หน่อยเลยค่ะ
ที่สู่ลูก
พี่น้องมาคอมเมนต์บอกว่าบอกเอกวิทยาศักดิ์ชอบกินแน่ว่าสั่น
เนื้อทำแบบนั่นอยู่ไหนเบอร์ได้ตัวตั้งเม
โอเคเขาเขาไปอยู่ข้างล่างไหม
พี่วันที่สู้
พอเสือว่าตอนนี้เมนนี่แน่นอน
แม่
นี่ค่ะ นี่จ้ะ
เอาเมีย กินเตรียมมาเงาะป่ะครับ
ขอเอามากินจ้ะ
โอ้ยบากับเมียเป็น
เมียไปทัวร์นะเห็นเมียเป็นกระต่ายแต่เดี๋ยวกินเปียกกินนั่นก็ได้ แม่นะกระต่ายเดี๋ยวก็ไปกินเปียก
โอ้ยเนาะ
ก็เป็นไร
อันนี้ได้บท
โอ้ยโฟงออกจากปาก
น้องกัดอันนี้แม่น้องกัดอันนี้
หนูหนูมา
มาแม่มันโฟงออกจากปากเจ้ามันสีขาวๆด้วกรวด
ใส่
มึงในคลิปข่อยเลย
เอานี่เด้นี่
นั่น
แม่ยี่ลี
โอ้จากปากผู้ใดอะ
โอ้ยอย่าไป
ขอทิชชู่ได้ค่ะ ทิชชู่
ก็แม่
ยูกินที่สู้ที่ใส่แล้ว
โอ้ยพี่น้องครับ เอาไปสมิแบบพี่น้องไพ่เบื้องหลังการกินให้เบื้องซื่อๆครับซ้อมมาก็แล้วนะครับผม
โอ้ยตายตาย
เอาเขาจบหรอไปนี่
จบกันนี้ครับ
จบแล้ว
เดี๋ยวจะมืออื่น
ซ้อมเขานี่สิ
ครับมืออื่นอีกซ้อมอีก
สวัสดีค่ะ
ฟังเพลงซุปเปอร์ว่าเล่นให้มาฟัง
เขาว่าในมากไหมแม่
เอาซ้อมให้เกียรติเสียงข่อยว่าคือเก่าบ่
ซ้อมใส่ยัง